ซื้อ Playstation สี่ ในตอนนี้ยังทันไหมครับ แล้วควรจะรอซื้อ เพลย์ ห้า เลยดีไหมครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงประเด็นของเครื่องเกมคอนโซลนะครับ เครื่องเกม Playstation โฟร์ หรือว่า Playstation สี่ นะครับ ที่วางจำหน่ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ และตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ก็มีทั้ง Playstation สี่ Pro กับ Playstation สี่ Slim นะครับ ที่วางขายกันอยู่ทั่วไปนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ตอนนี้นะครับ ราคาของ Playstation สี่ ธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน Playstation สี่ Pro นั้นเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยราคานี้นะครับก็เป็นการเริ่มต้นซื้อแบบมือหนึ่งเลยนะฮะ แล้วเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากๆเลยซื้อ Play สี่ ตอนนี้มันคุ้มไหมฮะ แล้วหรือว่าเราจะรอ Play ห้า เลยดีครับ คำตอบเลยคือว่าผมแนะนำว่าในตอนนี้นะครับ ถ้าไม่มีโปรโมชั่นอะไรนะครับ หรือว่ายังไม่มีการลดราคาเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะต้องรอกันก่อนนะครับ แล้วก็รอให้ Playstation ห้า จะวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายนวันที่ สิบเก้า นะครับผม ซึ่งถ้าในส่วนของประเทศไทยนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะได้ลงขายในวันเดียวกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอทาง Sony ไทยประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Playstation สี่ เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าจะซื้อตอนนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเราอาจจะต้องรอให้ Play ห้า นั้นออกมาก่อนนะครับ ราคาอาจจะตกลงไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากการปรับตัวของราคา Playstation ห้า ที่เริ่มต้นมาราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ โดยที่ตอนนี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ ซึ่งผมคาดเดาว่าตัวรุ่นที่เป็นเวอร์ชันดิจิตอลเนี่ยอาจจะขายอยู่ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับในประเทศไทยส่วนถ้าในส่วนของตัวเวอร์ชั่นที่เป็นแบบใส่แผ่นได้นะครับ แผ่นแผ่น Blu-ray ได้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ในส่วนของราคาที่อยู่ในประเทศไทยที่อาจจะมีความเป็นไปได้สูงว่ารวมภาษีอะไรแล้วนะครับ รวมรวมทุกอย่างแล้วนะครับ ก็จะมีราคาประมาณนี้นะครับ สมมติทำให้ราคาของ Playstation สี่ Pro นะครับ อาจจะต้องปรับตัวลงมานะครับ อาจจะปรับราคาลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นก็คือ เก้าพัน บาทนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นราคาที่น่าจะมีการปรับตัวของทาง Playstation สี่ Pro นะครับ ที่ยังคงขายคู่กับ Playstation ห้า อยู่ แล้วก็อาจจะเป็นการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆเลยเลยครับว่าจะซื้อรุ่นไหนนะครับ ส่วน Playstation สี่ Slim นั้นอาจจะเริ่มต้นราคาที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท หรือว่าประมาณ แปดพัน บาทก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าทาง Sony ก็เคยจัดโปรโมชั่นในการลดราคาเครื่องโดยราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้ละกันนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะได้เห็นตัว Playstation สี่ Slim แล้วก็ Playstation สี่ Pro มือหนึ่งนั้น ราคาเริ่มต้นกับช่วงโปรโมชั่นที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ที่ราคาตกที่อยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทกับอีกราคาหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นราคาที่ Sony อาจจะมีการปรับใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบน้ำหนักกันจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะต้อง ตัดสินใจซื้อ Play ห้า ไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีคอนโซล Play สี่ นะครับ แล้วคิดว่าไหนๆก็ไหนๆและเราซื้อรุ่นล่าสุดมาเลยดีกว่านะครับ ผมก็คงจะแนะนำเป็น Play ห้า ดีกว่าครับเพื่อนๆ เพราะว่าในเรื่องของสเปคที่ออกมารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าเราบวกราคาไปนิดหน่อยเนี่ย ผมคิดว่า ซื้อ Play ห้า คุ้มกว่าเยอะเลยแล้วครับ แล้วก็เล่นเกมของ Play สี่ ได้ด้วยนะครับ แล้วนอกจากเนี้ยถ้า Sony ไทยวางจำหน่ายในเดือน สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบเก้า เนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะ ไปสมัครสมาชิก Playstation Plus นะครับ ซึ่งเป็นระบบออนไลน์และสามารถเก็บเกมฟรีได้นะครับ ของรหัส ไอ ดี ของเรานะครับ เป็นระบบสมาชิกที่จะจ่ายเป็นรายปีหรือรายเดือนก็ได้นะครับ จะตกอยู่ที่รายปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินครั้งนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเราสามารถได้รับเกมฟรีของ Playstation ตลอดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในสิทธิของสมาชิกที่จะได้มา ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเจ้าตัว Playstation Plus เนี่ยจะทำให้เรานั้นได้รับเกมฟรีของ Playstation สี่ ด้วยนะครับ ในเดือน สิบเอ็ด เนี่ยเขามีการประกาศมาแล้วว่าจะมีเกมทั้งหมด สิบแปด เกมด้วยกันนะครับ ที่เคยลงให้กับ Playstation สี่ แล้วก็เป็นเกมดังๆ ที่เป็นเกมเฉพาะกลุ่มด้วยนะครับ โดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่น God of War Days Gone Persona ไฟว์ นะครับ เกม Battlefield นะครับ คือมีอีกหลากหลายเกมที่เป็นเกม Exclusive ของ Playstation นะครับ ที่เคยลงให้เฉพาะเครื่องนี้นะครับ Playstation สี่ ก็นำมาให้กับคนที่ซื้อ Play ห้า แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Playstation Plus มาเล่นด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าซื้อครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆที่เราสามารถเล่นเกมที่ทาง Playstation นั้นได้ยกขบวนมาใส่ใน Playstation Plus ครั้งเดียวเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าซื้อเครื่อง Play ห้า ไปเนี่ย ก็เรียกได้ว่าแถมเกม Play สี่ ทั้งหมดเกือบ สิบแปด เกมด้วยกันนะคิดดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่คิดว่าถ้าจะตัดสินใจซื้อจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่าเราอาจจะลองมองตลาดมือสองของ Play สี่ นะครับ คิดว่าราคาเนี่ยถ้าประกาศ Play ห้า ออกมาแล้วราคาของประเทศไทยเนี่ยมีการประกาศวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ย Play สี่ ในมือสองเนี่ยอาจจะมีราคาที่ตกลงไปมากกว่าเดิมอีกนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะได้เห็นราคาแบบ สามพัน บ้างนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ ผมในส่วนของตัวตรงนี้นะครับ แต่ผมก็แค่แนะนำเฉยๆนะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อ Play สี่ มาเล่นเกมอะไรสักเกมที่เหมือนกับว่าเราอยากจะซื้อมาตอนนี้เลยนะครับ ก็คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีนะครับ ที่จะซื้อไปฝากใครนะครับ แต่ว่าผมว่าจะอาจจะรอเป็นราคาโปรโมชั่นดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าซื้อราคาเต็มตอนนี้ก็คิดว่าเอาเงินบางส่วนนั้นไปรวมไปซื้อ Play ห้า เลยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ Play ห้า ก็ต้องอาจจะต้องเตรียมงบบางส่วนเอาไว้แล้วกันนะครับ เผื่อราคาอาจจะสูงกว่าที่เราคาดหวังกันไว้นะครับ ว่ามันจะเปิดตัวมาราคา หมื่นห้าพัน ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีการเพิ่มราคาบางส่วนเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องเตรียมเงินเผื่อไว้อีกประมาณ สอง เท่าตัวในการซื้อ นะครับผมถ้าสมมุติว่า เพลย์ สี่ ธรรมดานะครับเริ่มต้นราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท อาจจะต้องเตรียมเงินเพิ่มไปอีกส่วนหนึ่งเท่าตัวด้วยกันนะครับและก็สุดท้ายนี้นะครับผมไม่ได้บังคับนะครับว่าเพื่อนๆจะต้องซื้อ เพลย์ ห้า กันแต่ว่าถ้าพูดถึงความคุ้มค่าในปี สองห้าหกสาม ในเดือนกันยายนตอนนี้นะครับซื้อ เพลย์ สี่ ตอนนี้คุ้มไหมนะครับผมคิดว่ารอ เพลย์ ห้า ดีกว่านะครับผมสำหรับการตัดสินใจของผมที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อจริงๆอาจจะรอดูโปรโมชั่นพิเศษนะครับหรือว่าอาจจะรอดูในตลาดมือสองก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆ ถ้าซื้อ เพลย์ สี่ มาตอนนี้นะครับก็ต้องทำใจหน่อยว่าเกมใหม่ๆหรือว่าเกมที่จะลงให้กับ เพลย์ สี่ นั้นก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเกมที่เป็นเกมเกือบสุดท้ายที่พัฒนาบน เพลย์ สี่ นั้นก็น่าจะเป็นเกมอย่าง The Ghost of Tsushima นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายเลยนะครับของปลายเจเนเรชันที่ได้มีการลงเฉพาะ เพลย์ สี่ นะครับแล้วผมคิดว่าต่อไป Sony จะขยับขยายคอนโซลเป็น เพลย์ ห้า เลยนะครับแล้วก็คิดว่าสเปคของเครื่อง เพลย์ ห้า นั้นถ้าเราจะลงควบคู่กับเกมเครื่อง เพลย์ สี่ นั้นมันอาจจะเทียบชั้นกันไม่ได้นะครับผมคิดว่า Sony กับทางค่ายพัฒนาอื่นๆนะครับจะไปลงเล่นให้กับ เพลย์ ห้า แล้วก็เกมรุ่นถัดไปแล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่า เพลย์ สี่ นั้นก็ยังคงมีอายุการใช้งานได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีด้วยกันนะครับอันนี้เพิ่มเติมสำหรับพ่อบ้านนะครับถ้าอยากจะซื้อไว้สำหรับการดู Netflix ดู YouTube ดู Home Entertainment ต่างๆนะครับผมคิดว่าดูในราคามือสองที่เป็นรุ่นแรกหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นสลิมก็ไม่น่าเกลียดนะครับในการซื้อเจ้าตัวรุ่นนี้เอาไว้ดูซีรีส์หรือภาพยนตร์ก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะใส่แผ่น Blu-ray ได้ด้วยนะครับเอาไว้สำหรับเป็นเครื่องเล่นเล่นแทน Blu-ray เลยก็ว่าได้นะครับผมเรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ซื้อไปเล่นเกมแต่ว่าอาจจะซื้อไปเป็น Home Entertainment ให้กับที่บ้านแทนเครื่องเล่น Blu-ray ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ผมก็ขอแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อเครื่อง Blu-ray นะครับก็อาจจะมองหาเจ้าตัว Playstation สี่ ไปแทนได้ทั้งเล่นเกมด้วยได้ทั้งดูหนังด้วยแล้ว กันนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับการแนะนำของผมนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในเรื่องของการที่เพื่อนๆสามารถตัดสินใจได้ว่าจะซื้อ Play สี่ ตอนนี้หรือว่าจะรอไปเล่น Play ห้า เลยดีนะครับก็ถือว่าเป็นการแนะนำของผมแล้วกันนะครับแล้วก็ไงก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคุยกันในเพจเพิ่มเติมได้นะครับผมก็จะหยิบคำถามในเพจมาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันแบบนี้แหละครับผมโอเคไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าอยากใครอยากจะเปย์ค่ากาแฟผมนะครับสามารถกดไปที่ปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยนะครับผมเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ